สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาช่วยทุกคนที่ใช้มือถือ Sumsung แต่อยากลงแอปพลิเคชันของหัวเว่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องเล่าก่อนว่าได้นาฬิกาหัวเว่ยมา1เรือนเพื่อออกกำลังกาย พอออกกำลังกายแล้วเราก็อยากจะชั่งน้ำหนัก โอเค ทีนี้พอชั่งน้ำหนักเราก็อยากจะชั่งวัดมวลร่างกายไขมันนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมาย ผู้หญิงอะเนาะสวยเราก็ต้องสวยให้แบบตรงตัวเลข ทีนี้ก็ได้ตัว Huawei Scale 3 มา Scale 3 ก็คือตัวรุ่นใหม่มา เพราะ ก่อนหน้านี้ก็คือใช้ตัว huawei health ในมือถือ Sumsung ก็คือโหลดแอปมาปกติก็ใช้วิ่งทุกอย่างปกติใช้กับนาฬิกาทุกอย่างปกติดีหมด ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน แต่พอได้ตัวนี้มาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่สามารถเพิ่มอุปกรณ์ที่เป็นตัวชั่งน้ำหนักตัวนี้ได้ ก็เลยเริ่มเอะใจเริ่มสงสัย ตอนแรกกะว่าจะคืนกลับไปใน Shopee แล้วพอมันใช้ไม่ได้จริง เอ้ยหรือว่าเราซื้อมาของปลอมหรือเปล่านู่นนี่นั่น แต่ก็ไปดู เฮ้ยเราก็ซื้อในมอนี่นะอะไรแบบประมาณนี้ ก็เลยลองพยายามอยู่ 3 ชั่วโมงเพื่อนๆ พยายามทุกทางจนไปเจอว่า มันจะต้องโหลด Huawei App Gallery ก่อน แต่ในความพยายามนั้นเราก็พยายามแล้วพยายามอีก ก็ยังโหลดไม่ได้ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันโหลดไม่ได้ พยายามหา Google ไปโหลดหา แอปที่ทุกคนบอกนู่นนี่นั่นก็คือพยายามแล้ว อัปโหลดยังไงก็ไม่สามารถเพิ่ม Huawei App Gallery ได้ สุดท้ายเจอคำตอบ จุดใต้ตำตอมาก เพียงแค่สแกน QR code ตัวที่อยู่หลังกล่องอันนี้แค่นี้เอง พอสแกนปั๊บ เราจะสามารถโหลดตัว Huawei App Gallery ได้ ซึ่งมือถือก็จะแบบ เหมือนแอปนี้ไม่รองรับไม่ยอมรับนะ อาจจะเป็นอันตรายต่อมือถือหรืออะไรประมาณนี้ยอมรับหรือเปล่าเราจะรับไหมแต่สุดท้ายเราก็ต้องรับแหละ เพราะว่าไม่งั้นเราจะต้อง ทิ้งตัวสเกล3ไปเลย เพราะว่ามันจะชั่งอะไรไม่ได้ยกเว้นชั่งน้ำหนักกับวัด การเต้นของหัวใจถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้อ่ะพอโหลดมาได้ใช่ปะโหลด Huawei App Gallery ได้ ถึงจะโหลด Huawei Health ใหม่ได้ ซึ่งเราจะต้องลบ Huawei Health อันเก่าที่เราโหลดมาจาก Google Play ก่อนนะ ลบออกไปก่อน แล้วก็ลงใหม่ พอลงใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบดีขึ้น ที่เขาบอกมาก็คือว่าใน Google Play เนี่ยที่เราไป search ที่เราไปโหลดแอปมาเนี่ย มันจะเวอร์ชั่นช้า ไม่ใช่ช้าสิ เวอร์ชั่นมันจะต่ำกว่าเวอร์ชั่นปัจจุบัน ทีเนี้ยถ้าเราได้มาจากแอป Huawei Google Huawei เลยอะนะ Huawei เลย มันก็จะได้เวอร์ชั่นล่าสุด ทีเนี้ยตัว huawei health อ่ะก็สามารถที่จะใส่ตัว Scale 3 ตัวนี้ลงไปได้เฮ้ย อุ่นใจ เกือบจะคืน Shopee ไปแล้วล่ะวันนี้ นี่ แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้ โอเคเลยนะ ข้างหลังตัวเครื่องใส่ถ่าน ไซส์ AAA 3A 4 ก้อน ขอให้สาวๆทุกคนมีความสุขกับการชั่งมวลไขมันทั้งหลายของเรา ขอบคุณนะคะ